เชียงใหม่เดินหน้าขับเคลื่อนงานโครงการหลวง จังหวัดเชียงใหม่เดินหน้าขับเคลื่อนงานโครงการหลวง ซึ่งกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ย้ำทุกแห่งล้วนมีความสำคัญ พร้อมเตรียมประชุมติดตามผลการดำเนินงานในทุกเดือน <coughs> เมื่อบ่ายวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้นายชัชวาลย์ ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและสถานีโครงการหลวงของจังหวัดเชียงใหม่ที่ตั้งกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ นายชัชวาลย์ ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าพื้นที่โครงการหลวงทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ล้วนมีความสำคัญ จากนี้ไปจะได้มีการประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการหลวงในทุกๆเดือน และให้หัวหน้าศูนย์ หัวหน้าสถานีแต่ละแห่งนำเสนอข้อมูลว่าแต่ละที่นั้นมีลักษณะเด่นและดำเนินการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนอย่างไร ตลอดจนรับทราบปัญหาและความต้องการที่จะขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานระดับจังหวัด โดยเน้นย้ำการบูรณาการทำงานของทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด และได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานโครงการหลวงใน 4 แห่ง ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงม่อนเงาะ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ และสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ โดยที่ม่อนแจ่ม ซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการหลวงหนองหอย พบว่ามีการใช้พื้นที่สิ่งแวดล้อมและแหล่งน้ำ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลและแก้ปัญหาให้สมประโยชน์กันมากที่สุด ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน